สวัสดีครับ วันนี้ก็มีราคาโปรโมชั่นนะครับสำหรับเดือนธันวานะฮะก่อนจะปีใหม่แล้วนะครับ ก็มีราคาพิเศษนะครับมารีวิวแล้วก็มาแนะนำนะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัว ล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อปสีดำแดงนะฮะตัวนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับผมนะ วันนี้มาอัปเดตราคาทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะสำหรับเดือนธันวานะสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ เผื่อมีเพื่อนๆนะฮะพี่ๆท่านใดนะฮะที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถก็สามารถ เอาราคาแล้วก็เอาคลิปนี้นะฮะลองไปสอบถามในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆก็ได้นะครับ วันนี้ลงให้นี่รวมทุกอย่างเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะสวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็วันที่ สิบเอ็ด ธันวานะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัว ล้อแม็กสีดำแดงนะครับวันนี้มาอัปเดตราคาให้นะฮะสำหรับโปรโมชั่นเดือนธันวานะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะหรือว่าพี่ๆท่านใดที่กำลัง มองหารถใช้งานนะฮะหรือว่ากำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถนะไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับวันนี้ก็มี มารีวิวแล้วก็แนะนำก็จะเป็นเวฟหนึ่งร้อยสิบตัวท็อปนะตัว สองพันยี่สิบสี่ นะครับตัวนี้จะเป็นสีดำแดงนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปเลยนะครับตัวล้อแม็กนะครับนี่ ตัวใหม่ล่าสุดก็จะเป็นนี่ฮะลายยางนะลายยางใช้ของดูโร่นะลายยางใหม่สวยมากนะครับ นะแล้วก็ สติกเกอร์นะครับตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ข้างหน้านะก็จะมีข้างบนสองชิ้นนะครับแล้วก็มีตรงนี้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่ใหม่ล่าสุดก็จะเป็นแผงเรือนไมล์นะฮะ ถ้าเป็นก่อนหน้านี้นะฮะตรงนี้จะเป็นสีฟ้านะครับแต่ว่าตัวใหม่ล่าสุดก็จะเป็นสีแดงนะแผงเรือนไมล์นะตัวใหม่ล่าสุดเลยสีแดงนะครับ เนี่ยตัว สองพันยี่สิบสี่ นะครับคันนี้ลูกค้าจองแล้วนะครับรับรถวันที่ สิบสี่ นะครับวันนี้ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ เผื่อมีเพื่อนๆนะฮะโบนัสออกนะฮะอยากซื้อให้พ่อให้แม่นะฮะหรือว่าจะซื้อไว้ใช้เองก็ได้นะครับ เนี่ยสีนี้สวยนะครับแล้วก็ขายดีมากนะครับ ในส่วนของราคานะครับอันนี้คือราคาล่าสุดเลยนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กนะฮะสำหรับเดือนธันวานะตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับผมนะเพราะว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่นี่ราคานะฮะอาจจะไม่เท่ากันนะครับบางร้านก็อาจจะถูกกว่านี้นะบางร้านก็อาจจะแพงกว่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์นะฮะหรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ ห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งสองเก้า นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไลน์แล้วก็เบอร์โทรผมเองนะฮะของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ ตอนนี้ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับออกรถได้เลยนะครับ ในส่วนของเงินดาวน์นะครับตอนนี้ทางร้านก็จัดโปรเหมือนกันนะฮะสำหรับเดือนธันวานะฮะตอนนี้เงินดาวน์จ่ายรับรถอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับออกรถได้เลยนะครับแล้วก็ มี gift voucher นะฮะส่วนลดให้อีก ห้าพัน นะครับ เนี่ยสวยนะครับตอนนี้ก็โปรนะฮะต้อนรับปีใหม่นะครับ เผื่อมีเพื่อนๆนะฮะหรือว่าพี่ๆท่านใดที่กำลัง จะออกรถนะหรือว่าจะออกให้ลูกให้หลานนะฮะหรือว่าจะออกให้พ่อให้แม่นะช่วงปีใหม่นะครับ ก็แนะนำนะตัวหนึ่งร้อยสิบตัวนี้น่าขี่แล้วก็น่าใช้มากนะครับ ราคาก็ไม่สูงมากนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับใช้ดีด้วยนะครับสำหรับตัวหนึ่งร้อยสิบตัวนี้นะฮะเนี่ยตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับสองพันยี่สิบสี่นี่ สีใหม่นะครับผมนะฮะแล้วก็ลายยางตัวใหม่นะฮะ ตัวนี้ยางหน้านี่ใช้ของดูโรนะครับผมนะขนาดยางในเจ็ดสิบนะฮะทับเก้าสิบขอบสิบเจ็ดนิ้วนะฮะ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กสีดำออกด้านๆนะครับ ปั๊มดิสสีทองนะครับ เนี่ยสวยเลยนะครับลายใหม่ล่าสุด ก็มีทั้งหมดอยู่สี่สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะก็จะเป็นสีดำแดงตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีขาวแดงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายไฟท้ายนี่เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับไฟเลี้ยวก็เป็นแบบธรรมดานะฮะ ตัวนี้รถผลิตวันที่สองธันวานะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคันนี้ลูกค้าก็จองแล้วนะครับรับรถวันที่สิบสี่นะธันวานะครับ ทุกวันนี้เขาก็แจ้งวันเดือนปีผลิตให้เพื่อนๆพี่ๆได้รู้ด้วยนะครับว่ารถเราผลิตวันที่เท่าไหร่นะครับส่วนวันที่จดทะเบียนนะฮะก็สามารถไปดูได้นะในเล่มคู่มือสีเขียวนะครับ นี่ฮะลาย สองพันยี่สิบสี่ นะเพื่อนๆพี่ๆว่าสวยไหมฮะสำหรับเวฟร้อยสิบตัวล้อแม็กสีดำแดงนะฮะ ตัวนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ เลยตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ข้างหลังนี่จะเป็นดัมเบรกนะฮะ ข้างหน้าจะเป็นดิสนะฮะส่วนข้างหลังจะเป็นดัมนะแต่ว่า ยางนะยางนี้ใหญ่มากนะครับตัวนี้จะเป็นลายใหม่ล่าสุดนะฮะลายดูโรนะฮะสองพันยี่สิบสี่นะก็จะเป็น ยางแบบนี้นะครับ แต่ว่ายางก็ใหญ่เหมือนเดิมนะแปดสิบทับเก้าสิบขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับ ส่วน ฝาครอบบังโซ่ก็เป็นสีดำออกด้านๆนะฮะสปริงโชคสีดำนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสิบซีซีหนึ่งลูกสูบสองวาล์วนะฮะตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่สี่สิบเจ็ดมิลนะฮะช่วงชักนี่หกสิบสามจุดหนึ่งนะฮะก็เป็นระบบเกียร์นะฮะเกียร์ก็หนึ่งถึงสี่นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะครับ เนี่ยลายนะฮะตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับ เปิดเบาะก็ข้างหลังเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของถังนี่ก็สามารถจุน้ำมันได้ถึงห้าลิตรนะฮะถังใหญ่มากนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นหมายเลขตัวถังนะหรือว่าหมายเลขเครื่องนะครับผมนะ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถที่ว่าประหยัดน้ำมันนะแนะนำตัวนี้เลยนะครับนี่ฮะประหยัดมากนะฮะ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตร เติม หนึ่งจุดสาม นี่สามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะฮะราคาก็ไม่สูงมากนะครับ ราคาที่ติดมากับรถนี่ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับอันนี้คือราคายังไม่รวมภาษีพรบนะฮะแต่ว่าของเราก็จะมีค่าโอนค่าทะเบียนค่าพรบนะของเราขายอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะ พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับราคานี้ยังไม่รวมประกันรถหายนะครับสำหรับท่านใดที่อยากทำก็ทำเพิ่มก็ได้นะครับปีละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะฮะแบตเตอรี่ก็รับประกันเหมือนกันนะฮะรับประกันให้ หก เดือนหรือว่า ห้าพัน กิโลเมตรนะตัว สองพันยี่สิบสี่ นี่จะไม่มีเครื่องมือมานะครับผมนะ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆออกไปแล้วก็สอบถามเครื่องมือนะตัวนี้จะไม่มีมานะครับสำหรับตัวใหม่นะครับ ทุกวันนี้ Honda เขาไม่แถมมาแล้วนะครับเพราะว่าอยากให้เรา เข้ามาตรวจเช็คนะฮะตามศูนย์เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปี สามหมื่น กิโลเมตรนะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ ห้า ปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะแต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางนะฮะก็คือตัวนี้เลยครับ ดูสีขาวนะฮะสีดำไม่ต้องนับนะขับได้ หนึ่งพัน กิโลเมตรแรกให้นำรถมาตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับพอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับ เนี่ยตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะฮะตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับ เนี่ยตัวใหม่ล่าสุดนะฮะตัวท็อปก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะเนี่ย สีนี่สวยนะครับขายดีมากนะเพื่อนๆพี่ๆนี่สนใจเยอะมากนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะคอมเมนต์เข้ามานะครับว่า ร้านอยู่ที่ไหนนะฮะร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับท่านใดสนใจก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ สี่ สี่ หก เก้า หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ นะฮะหรือว่าจะโทรเข้ามาหาเบอร์โทรผมก็ได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับหรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมนะของเราขายราคาจริงเลยนะครับผม สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับอันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับจ่าย สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนี่รอรับป้ายทะเบียนกับคู่มือนะฮะไม่เกิน สี่สิบห้า วันนะทางร้านก็จะโอนแล้วก็ทำทะเบียนให้นะฮะครั้งแรกก็จะเป็นป้ายทะเบียนบุรีรัมย์นะครับผมนะ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะพี่ๆท่านใดที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะฮะว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะส่วนที่นี่ก็ ขายนะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ เนี่ยสวยเลยนะครับถ้าใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับตะกร้าหน้านี่ใบละสองร้อยหกบาทนะครับสำหรับของแท้นะครับ ข้างหน้าสวยนะครับข้างหน้านี่ไฟหน้า แอล อี ดี นะส่วนไฟเลี้ยวเป็นแบบธรรมดานะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ